สำหรับคริสเตียนแล้วเนี่ยการที่เราจะได้รับความรอดเช่นนี้เนี่ยต้องอาศัยความเชื่อที่เราพูดถึงเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไงมันคืออะไรครับอาจารย์
คือจริงๆความเชื่อมันเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจแล้วเราก็ยอมรับว่าอันนั้นเป็นความจริง นะเราก็ตัดสินใจว่านี่ใช่นี่เป็นความจริง นี่แหละครับคือความเชื่อ
จริงๆแล้วพูดถึงความสำคัญของความเชื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งในชีวิตคริสเตียนเนี่ยความเชื่อมีความสำคัญยังไงบ้างครับอาจารย์
สภาวะของจิตใจที่เมื่อเราตัดสินใจจะเชื่อในข้อมูลความจริงที่พระเจ้าบอกไว้เนี่ย
ครับ
พระองค์ก็จะตอบสนอง
ครับ
ตอบสนองต่อเรา
นี่คือผลของความเชื่อที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าถามว่าใครสักคนหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เนี่ย เขาเองนั้นมีความเชื่อที่แท้จริงแล้วเนี่ยเขาจะต้องแสดงออกเป็น อะไรออกมาที่จะยืนยันได้ว่า เรามีความเชื่อจริง
อันนี้อาจจะต้องใช้เวลานะครับเป็นเครื่องพิสูจน์สักช่วงหนึ่ง
นั้นแสดงว่าความเชื่อก็ต้องคู่กับการประพฤติด้วยอย่างนั้นหรือเปล่าครับอาจารย์
ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้องนะ